สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาสอนการลบเวลานะคะ การคำนวณเวลาเนาะบางทีอ่ะถ้าเราไปเจอโจทย์ สมมุติว่าทำงานตั้งแต่เวลา 8:45 น.ถึง 11:30 น.นะคะ แล้วให้คำนวณว่าเราใช้เวลาทำงานกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะ ถ้าใครที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของการลบเวลาเราก็จะนับไปเรื่อยๆใช่ไหม ซึ่งมันก็จะมีโอกาสผิดพลาดนะคะ จริงๆอ่ะมันก็จะมีสูตรวิธีนะคะ การทำอ่ะเราจะมีวิธีการทำอย่างไร อย่างแรกนะคะ เราจะเอาเวลาที่มากกว่าค่ะมาตั้งนะ ก็อันนี้ก็จะเป็น 11.30 ใช่ไหมคะ ตั้งแล้วก็ลบด้วย 8.45 นะคะ การลบเวลาก็จะคล้ายๆกับการลบเลขค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะมาแยกส่วนเนาะนะคะทุกคนรู้ใช่ไหมว่า 1 ชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีคะ 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที ถูกไหม 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที ถูกไหมคะ ตรงนี้เราจะต้องมีความรู้นะคะพอเรามีความรู้ว่า 1 ชั่วโมงเท่ากับ 60 นาที เรามาดูโจทย์เนาะ เราจะลบนาทีก่อนนะคะ เราจะลบนาทีก่อน เราจะไม่เอา0มาลบ5แบบนี้นะคะ เราจะลบทั้งก้อนดูซิ30ลบ45ได้เท่าไหร่คะ30ลบ45ได้ไหม ไม่ได้เนาะ เพราะว่า 30เนี่ยมีค่าน้อยกว่า 45 เพราะฉะนั้นเราจะใช้การยืมนะคะ เราจะยืมชั่วโมงอันนี้ฉันมี 11 ชั่วโมงฉันให้เธอยืมไป 1 ชั่วโมงนะคะ ให้ยืมไป 1 ชั่วโมงจาก 11 ตรงนี้ก็จะเหลือ 10 นะคะ ตรงนี้ยืมมา 1 ชั่วโมง ซึ่ง 1 ชั่วโมงมีกี่นาทีคะ มี 60 นาทีนะ จาก 30 ตรงนี้ก็จะบวกอีก 60 นะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ บวกอีก 60 ก็จะเป็น 90 นั่นเองคราวนี้ตรงนี้ก็จะมี 90 นาทีละ สามารถลบ 45 ได้หรือยังคะ ลบได้แล้วเนาะ เราก็เอา 90 ลบ 45 ก็จะเหลือคำตอบเป็น 45 นะคะ 45 คราวนี้เรามาดูในส่วนของชั่วโมงกันบ้างนะคะ ในส่วนของชั่วโมง ชั่วโมงเมื่อกี้ถูกยืมไป 1 ชั่วโมงใช่ไหม ก็จะเหลือ 10 คราวนี้เราก็เอา 10 เนี่ยมาลบกับ 8 ก็จะเหลือ 2 นั่นเองนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือ 8:45 ถึง 11:30 นะคะ นาทีก็จะใช้เวลา 2 ชั่วโมง 45 นาทีนั่นเองนะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยเนาะ ให้เราเนี่ยลบตรงนาทีก่อนนะคะ ให้มองเป็นตัวกลมๆนะคะ มองเป็นตัวเลขใหญ่ๆนะมาลบกัน ถ้าลบไม่ได้ให้ไปยืมชั่วโมงมานะคะ ให้ไปยืมชั่วโมงมา แล้วก็อย่าลืมว่าเราไปยืมชั่วโมงมาเนี่ย ก่อนที่จะมาชั่วโมงเนี่ยเดินทางมาหานาทีเนี่ย มันก็ต้องแปลงร่างให้กลายเป็นนาทีด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในการ เรื่องของการลบเวลานะคะ ในการคำนวณเวลาสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย